สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสที่แสนร้อน ร้อนกว่านางฟ้าก็ ยู วี พระอาทิตย์ตอนนี้นะคะ ทำไมถึงได้ร้อนมากมายขนาดนี้ก็ไม่รู้ เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะใจเย็นสักทีนะ วันนี้นะคะก่อนที่จะออกไปทานข้าวนะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ไม่รู้ว่าเป็น topic อะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณไหนมาดูซิ เรามาซอมเบิ่งไพ่กันซิ ไพ่สำรับนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ เวลาหากแม้นว่าอ่านออกมาแล้วตรงกับใครก็คือเหมือนดูดวงส่วนตัวให้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังที่สวยหล่อน่ารักของนางฟ้าในตอนนี้นะคะ โอ้ยไม่อยากอ่านเลยอะ Four of Swords สี่ดาบเจ็บระบม เจ็บจนเจ็บจนชิน มันกินในหัวใจ ลึกเข้าไปกร่อนใจลงทุกที <laughs> พี่เจก็มา Four of Swords ผู้หญิงผู้ชายราศีเมษ คนเกิดเดือนเมษากำลังเจ็บปวด เพราะว่าการที่ควบคุมความรู้สึกที่มีต่อคุณไม่ได้ หรือสลับพลังงานเอานะคะ ตอนนี้คนเกิดราศีเมษมีเลขสี่ในความสัมพันธ์กำลังเจ็บปวด ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรัก นอนแบบเนี้ย นอนแบบสวดมนต์ก็แล้ว ทำสมาธิก็แล้วทำใจก็แล้วก็ยังหักห้ามใจไม่ได้ มีคนกำลังเจ็บปวดเพราะว่าหลงรักคุณหรือแอบชอบคุณอยู่นะคะ ไปต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะในวันนี้เรามาดูซิ King of Swords คุณกับเขานะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ดุดัน คนที่แบบว่าชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่คุณคงให้ความชัดเจนเขาไม่ได้ หรือเขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ หนึ่ง สี่ ออกมาบวกกันเป็นห้า คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีเมษราศีพฤษภได้นะคะ ราชาดาบคนนี้นะคะ อยากบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเอาอยู่หมดเลย ไม่มีใครกล้ามายุ่งมาแหย่มมาหือเลย แต่กับเรื่องความรักอะห่อเหี่ยวหัวใจ King of Swords เขาอยากบอกว่าเธอจ๋า เธอจะเอายังไงกับเรากันแน่ ขอความชัดเจนสักทีได้ไหม แบบว่าจะแบบให้เป็นแฟนได้หรือยัง หรือว่าจะแบบว่าให้ไปรู้จักมักจี่ครอบครัวได้หรือยัง หรือหากแม้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาอะพร้อมแล้วนะที่จะบอกชัดเจนกับคุณดูสิ ดาบที่เขาตั้งอะเขาเอาจริงนะ เขาเลือกคุณนะ เขาถือคุณไว้อยู่ในมือแบบนี้นะคะ ส่วนคุณน่ะเมื่อไหร่จะให้ความชัดเจนกับเขานางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังกำลังลังเล ลังเลอะไร เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังในตอนนี้ Two of Cups คุณผู้ฟังกำลังลังเลว่าแบบอุ๊ย ถ้าหากเลือกเขาไปแล้ว เราก็ต้องตกเป็นของเขาคนเดียวหรือเปล่านางฟ้า เราก็อยากเช็คเรตติ้งสวยๆ คุณผู้ฟังลังเลแต่คุณผู้ฟังก็ชอบเขารักเขาเช่นกัน เลขสองออกมา Two of Cups น่ารักเชียว Two of Cups ใบนี้คือเขาชัดเจน เขาคิดว่าคุณคือ soulmate คุณคือคนรัก คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา แต่คุณน่ะแบบว่ายังไม่ให้ความชัดเจนเขาเลย ราชาดาบก็เลยหงุดหงิดหนหวยนะคะ ไพ่อยากบอกว่าตอนนี้มีคนชอบคุณมาก ปลื้มคุณมาก แอบรักคุณหรือเปล่า และคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ในวันที่ใช่ เขาอาจจะโสดด้วย แล้วคุณน่ะจะเล่นตัวทำไมนะ เขาเลยฝากบอกนางฟ้ามาว่าเธอจ๋า เรามาตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเถอะ มาเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในชีวิตพี่เถอะใดๆเหล่านั้นนะคะ เลขสอง คนคนนี้อาจจะเกิดราศีกุมนะคะ กำลังแบบว่าคิดถึงคุณแล้วก็นอย โดนคุณทิ่มแทงด้วยคำพูด คุณอาจจะพูดกับเขาว่า เธอเรายังไม่พร้อม เรายังไม่อยากแบบมีใครเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ฟังก็แบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ไง ก็เลยแบบว่ายังไม่เลือกเขาหรือเปล่า เรามาดูกันต่อนะคะ ดูซิไพ่อยากบอกอะไรวันนี้ Eight of Wands ค่ะ คุณผู้ฟังยังแบบว่าสร้างกำแพงใส่เขา คุณผู้ฟังมองว่ามันก็ดี ถ้าหากว่าจะมีแฟน คุณผู้ฟังมองว่ามันก็ดี แต่แบบตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะ เราอยากแบบว่าใช้ความน่ารักความสวยบริหารเสน่ห์ไป เธอรอได้ไหม ถ้าเธอรอไม่ได้ เธอก็แบบ น่ะ รอไม่ได้ก็ต้องรอ ถ้าหากว่าคิดว่าคุณผู้ฟังเป็นคนที่แบบว่าใช่คู่ soulmate นะคะ คุณผู้ฟังอยากให้เขาแบบว่าใจเย็นๆใจร่มๆ แต่เขาอะฮึกเหิมอะ ราชาดาบอะไม่เอาอะ จะเอา จะเอา จะเอาคุณผู้ฟังอย่างเดียวเลยประมาณนั้นนะคะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรดูซิเรามาซัมเบิ่งไพ่กันสิ Three of Swords ก็เธอมีคนชอบเยอะ คือแบบรู้แล้วค่ะ ที่เขาจะเอาจะเอาจะชัดเจนกับคุณเพราะอะไร เพราะว่าคุณมีคนชอบเยอะ เขากลัวความสัมพันธ์รักสามเศร้า เขากลัวว่าคุณมีใครแล้วแบบว่าให้เขาเป็นตัวเลือกหรือเปล่า ใช่ ถึงเขาจะเป็นตัวเลือกแต่ก็เลือกเขาได้ไหม เพราะว่าเขารักคุณจริงๆ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดนะคะ เธอ เราไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เราไม่อยากให้ใครมาชอบเธอมาจีบเธอ เราไม่อยากให้เธอดึงมือที่สามเข้ามา เขาหวง เขาห่วง แล้วเขาเจ็บปวด แค่รู้ว่ามีใครมาแอบคุย แอบซอมเบิง แอบกดไลค์ กดหัวใจให้คุณ เขาก็แบบแทบจะคลั่งแล้วนะคะ คือแบบว่าหงุดหงิดอะ หนหวยประมาณนั้นเลยนะคะ เลขสาม เลขสอง เลขหนึ่ง ก็อาจจะเกิดวันที่สิบสาม วันที่สิบสอง ได้นะคะ แล้วอาจจะเกิดราศีกุมได้ชัด ราศีกุม ราศีเมษนะคะ ใบต่อไปเด้อ Judgment ได้โปรดเถอะ เราเชื่อแล้วแหละ เราเชื่อพรหมลิขิตโชคชะตาฟ้ากำหนดว่าเธอคือคนที่ใช่เธอได้โปรดเป็นแฟนเราหรือว่าแบบว่าตกลงเป็นอะไรที่แบบว่ามากกว่าเพื่อนได้ไหม คนคนนี้อยากชัดเจน อยากแต่งงาน อยากมีลูก อยากมีครอบครัว อยากมีความผูกพัน แบบว่าแน่นแฟ้นกับคุณผู้ฟัง แต่เขาไม่ชอบ ถ้ามีใครมาวอแวมาจ้อแจ๊กับคุณ เขาหึง เขาหวงคุณ Judgment ใบต่อไปนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าตาต่อนยอนในตอนนี้เรามาดูซิดูซิมีคนแบบว่าอยากชัดเจน อยากแบบว่าขอโอกาส อยากแบบว่าให้คุณเลือกเขาดูซิไพ่อยากบอกอะไรต่อ Seven of Wands เขาเหนื่อยนะที่ต้องแบบว่าปะทะกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาเหนื่อยนะที่แบบว่าคุณนะแบบไม่ชัดเจนสักทีตอนนี้คนคนนี้นะคะ เอาจริงอะนางฟ้ามองว่าเขาดุดันแบบว่ารักคุณจริงๆดูสิแบบ ไม้ที่เสียบอยู่บนดินน่ะค่อยๆถอนออกถอนออกงานที่เขาทำตอนนี้มันก็มากมายอยู่แล้วอะอย่าทำให้เขาเหนื่อยใจได้ไหมเธอจ๋าเลขเจ็ดเซเว่นคุณกับเขาอาจจะเกิดราศีกรกฎความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะแบบว่าจีบคุณมาเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์หรือเจ็ดเดือนใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ฟังบอกเธอมันยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะมันแค่เลขเจ็ดเองเลขเจ็ดอาถรรพ์คุณกับเขาอาจจะแบบว่ากลัวที่สุดคือแบบว่าเธอเนี่ยความห่างไกลความขยันงานของเราไม่ค่อยมีเวลาให้เธอเธอเลยไม่เลือกเขาใช่คุณผู้ฟังมองว่าคนคนนี้นะคะยังแบบว่าไม่เป็นสเปคที่แบบว่าคุณต้องการแต่ว่าคุณผู้ฟังอาจจะแบบเกรงใจเขาไม่กล้าบอกเขาไปนะคะคุณผู้ฟังก็เลยบอกนางฟ้าว่าเธอเธอยังไม่ใช่เธอยังไม่เป็นสเปคของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนคนนั้นน่ะเขามองว่าคุณเป็นสเปคเป็นทุกสิ่งอย่างของเขาแล้วนะคะเขารักคุณมากๆจริงๆเขายอมเหนื่อยดูสิถอนนั่นถอนนี่ออกแบบว่าให้มันแบบว่า smooth smooth แต่ว่าคุณก็ยังไม่โอเคนะคะเลขเจ็ดราศีกรกฎรักคุณอยากชัดเจนกับคุณด้วยราศีกุมด้วยราศีเมษด้วยนะคะใบต่อไปนะคะ The Temperance ราศีธนู อันนี้น่าจะเป็นตัวคุณผู้ฟังแล้วเพราะว่าถ้าเป็นเขาเขาต้องยอมสิยอมที่จะรอนางฟ้ามองว่าเขาเห็นความน่ารักความจิตใจดีความแบบว่าไม่เหมือนใครคุณไม่เหมือนใครใครก็อยากได้คุณคุณกับเขาอาจจะเกิดลัคนาราศีธนูธาตุไฟเกิดวันอาทิตย์ได้เกิดเดือนธันวามกราได้นะคะเขาอยากบอกว่าเธอตอนนี้นะมีใครที่ดีกว่าเราหรอไหนเธอลองบอกมาสิเขาดียังไงทำไมถึงไม่เปิดใจให้เราสักทีเราเหนื่อยเพื่อเธอเราแบบทุ่มเทกับเธอคนเดียวตอนนี้นะคะมีคนคลั่งรักคุณแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบว่าเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเขารักคุณคุณคือ soulmate Two of Cups ที่เขาถือไว้ถ้วยที่เขามีเขาอยากให้คุณคนเดียวแล้วคุณน่ะทำไมถึงไม่ให้เขาสักทีเขารู้ว่าคุณน่ะอยู่เป็นตื่นรู้เขาพยายามที่จะตื่นรู้แต่เขาก็ทำใจไม่ได้เพราะว่าความหึงความหวงความห่วงแล้วก็ความเสน่หาที่มีกับคุณน่ะมันมากเหลือเกินนะคะตอนนี้ไพ่อยากบอกว่าคุณน่ะอยู่เงียบๆสวยๆรอเลือกไปก่อนนะคะไพ่บอกว่าค่อยๆตัดสินใจอะไรที่มันรีบเร่งรุมเร้ามันจะแบบว่าไปได้ไม่นานนะคะความเป็น Temperance ความตื่นรู้ความแบบว่าเลือกของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีแล้วก็หากแม้นว่าเขาดีเขาก็ต้องรอได้นะคะ ไปต่อไปนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าในตอนนี้นอกจากมีคนอยากขอความชัดเจนอยากขอเป็นแฟนอยากขอจริงจังจริงใจแล้ว ดี เอ็ม Page สวยเลือกได้อย่างคุณนะนะแบบใครก็ชอบสวยเลือกได้ perfect เลยค่ะอย่างคุณนะ The Empress มีน้ำกรกฎพิจิกคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำไพ่อยากบอกว่าเธอเธอไม่ต้องรีบนะในความสัมพันธ์ตอนนี้มีคนอยากขอเป็นแฟนขอจีบคุณหลายคนนะคะราศีเมษราศีกุมราศีกรกฎแล้วก็มีอีกราศีหนึ่งก็คือราศีพฤษภกำลังอยากจะขอความชัดเจนขอจีบคุณมารุมมาตุ้มรุมรักคุณผู้ฟังของนางฟ้าแต่ไพ่อยากบอกว่าเธอเป็นคนเลือกอยู่ที่เธอจะเลือกใครค่อยๆเลือกเลือกดีๆแล้วก็ไม่ผิดถ้าหากว่าคุณโสดแล้วคุณจะเช็คเรตติ้งสวยๆไม่ผิดถ้าหากว่าคุณโสดแล้วคุณจะแบบว่ามองว่าใครดีที่สุดตอนนี้ไพ่อยากบอกว่าคุณน่ะมาถึงจุดที่เป็นฝ่ายเลือก